ここにいる不幸せな魂に平凡の安らぎを与え、命かける胸の中から溢れ出す一つの願いは輝く。
อ่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมกับมีอีกแล้วเนาะนะครับ กับเกม Vanguardzero นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการอัปเดต patch นะครับประจำวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ ว่ามีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อัปเดต patch เสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการทำคลิปเปิดการ์ดเลยนะครับโอเคเนาะนะครับ ก็ patch นะครับวันนี้นะครับก็แน่นอนนะครับก็มี clan มาใหม่นะครับ ก็คือ clan Genesis นั่นเองนะครับ หรือว่า clan ของมิสกินั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปรีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ clan นี้นะครับ ว่าแบบมันน่าเล่นแค่ไหนนะครับโอเคนะครับ ก็อย่างแรกนะครับไปดูที่กล่องจดหมายนะครับ ก็จะกล่องจดหมายนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของเลออนนะครับ Happy Birthday นะครับเลออนนะครับ แล้วก็มีเค้กเลออนให้นะครับ แล้วก็นะครับมีการแจกนะครับมาพวกอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการต้อนรับนะครับมิสกินะครับมาใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นการฉลองนะครับ การอัปเดต patch นะครับมาประจำเดือนนะครับ อันนี้ก็เป็นการแจกฉลองนะครับไอเลออนนะครับ โอเคเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวเรากดรับกันเลยนะครับ <coughs> นะครับนะครับนะครับนะฮะ อ่ะนะครับ ก็กดรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูการอัปเดต patch กันเลยดีกว่านะครับ ก็อย่างแรกนะครับก็คือ rank นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ลงช้านะครับ ก็แน่นอนนะครับมีการ เหมือนกับ มีการเปิดการเช่าการ์ดนะครับ อยู่ถึงวันที่ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดูแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> นะครับ เปิดการเช่าการ์ดนะครับ ตั้งแต่วันที่1นะครับ จนถึงวันที่ ขึ้นสิลูกนะครับ จนถึงวันที่ 3นะครับ เดือน 8 นั่นเองนะครับ ก็มีการเปิดเช่าการ์ดนะครับนี่ นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่3นะครับ จนถึงวันที่8เนาะนะครับ ตอนตี 2:59นะครับ ของบ้านเรานะครับ แล้วก็มีอีกวันหนึ่งนะครับ ก็คือวันที่ 11นะครับ จนถึงวันที่ 15เนาะนะครับ จนถึงตี 2นะครับตี 2:59นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ ก็จะเป็นการเปิดนะครับ การแลกการ์ดเนาะนะครับ แล้วก็มี quest มาใหม่ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ quest นะครับ สำหรับการเล่นนะครับ อันนี้ก็นะครับไปเล่นกับ friend นะครับ อันนี้นะครับคือเดี๋ยวผมจะอธิบาย quest ให้ฟังเนาะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ไปเปิดโพยก่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมานะครับ นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อีเวนต์นี้นะครับก็คือเป็นอีเวนต์นะครับที่เล่นกับเพื่อนเนาะนะครับ ก็ตั้งแต่นะครับวันที่3สิงหานะครับ ตั้งแต่ตี 2นะครับ59นะครับจนถึงวันที่ 8 สิงหานะครับ ก็เป็นระยะเวลานะครับ 5 วันนั่นเองนะครับ ในการทำ quest นี้นะครับ แล้วก็มีอีกวันหนึ่งนะครับ ก็คือวันที่ 11 สิงหานะครับ จนถึงวันที่ 15นะครับสิงหาคมนะครับก็คือ 4 วันนั่นเองนะครับ quest นะครับเล่นโหมด friend นะครับ 1 ครั้งนะครับ รางวัลคือตา สัญลักษณ์ 1 ชิ้นนะครับ5นะครับสะสมครบ 9 ชิ้นนะครับ ของแรกนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับก็คือ1นะครับ ของการ์ดการันตีนะครับ1ซองนะครับ ก็คืออันนี้นั่นเองนะครับการันตี SS นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับอ่ะนี่ครับก็คืออันนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่2ครับตา 3 ชิ้นนะครับ ซองการ์ดนะครับ2ซองนะครับ ก็ตา 1 ชิ้นนะครับ ก็คือตั๋วนะครับแค่ 5 ใบนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็ไปหาเพื่อนเล่นกันได้นะครับ ในกลุ่ม Vanguardzero นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ต้องชวนคนตัดต่อกลับมาเล่นนะครับโอเคเนาะ <laughs> นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนอีเวนต์อื่นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ อ่ะตัดก่อนก็ได้ครับ นะครับเรามาเข้าสู่เรื่อง rank กันเลยดีกว่านะครับ rank นะครับก็ rank นี้นะครับก็เป็นของ Buster Blade นะครับโอเคเนาะก็ rank นะครับจะเปิดวันที่ 11เปิด 11 โมงนะครับ ก็คือวันที่ 1 สิงหานั่นเองนะครับ มีการอัปเดตข้อมูลมากมายนะครับ แนะนำให้ตรวจสอบนะครับอินเทอร์เน็ตและWi-Fi ก่อนการอัปเดตนะครับก็รายละเอียดการอัปเดตเวอร์ชันนะครับ ก็คืออ๋ออันนี้เป็นการอัปเดตเนาะนะครับ ทั้งหมดนะครับอ่ะนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เป็น rank นะครับ ก็เป็น rank ของ Buster Blade นะครับ อันนี้ก็ตั้งแต่วันที่ 1 นะครับ จนถึงวันที่ 8 นะครับ จนถึงวันที่ 15 สิเนาะนะครับ ก็นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ rank นะครับก็เป็นของ Buster Blade นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น sleeve นะครับ แล้วก็การ์ด Buster Blade นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ rank นะครับ ก็จบแค่นี้นะครับ rank นะครับจนถึงวันที่ 15 นะครับ ตอนตี 2:59 นาทีนะครับ โอเคเนาะของบ้านเรานะครับ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ summer นะครับ คือมันยังไม่มานะครับอีเวนต์ summer จะมาวัน คือมันจะมาวันนี้ใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะครับอีเวนต์ summer นะครับ ก็อีเวนต์ summer นะครับ จะเริ่มวันที่ 5 สิงหานะครับ ก็เดี๋ยวท่านผู้ชมก็รอได้เลยนะครับสำหรับอีเวนต์ summer เนาะนะครับนะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านค้ากันนะครับ ร้านค้าตรงนี้นะครับก็ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับร้านค้านะครับกดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับก็อาจจะพูดเร็วนิดนึงนะครับ <laughs> ก็ต้องขอไปด้วยเนาะนะครับก็โอ้โหทำไมร้านค้ามันเยอะจังเลยอ่ะ นะครับ อ๋ออันนี้เป็นร้านค้าสลีปนะครับ นะครับอันนี้นี่นะครับเข้าไปที่ร้านค้ากาชานะครับก็กดเลื่อนลงมานะครับก็ มันแยกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้มันกลับมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นอีเวนต์นะครับการเปิดซองการ์ดนะครับก็เปิดนะครับครบทั้งหมด50แพ็ค50แพ็คนะครับท่านผู้ชมก็จะเลือกการ์ดนะครับที่ เป็นการ์ด RR นะครับแน่นอนนะครับ1ใบนะครับหรือว่าจะมาเลือกการ์ด rare ก็ได้นะครับโอเคเนาะนะครับประมาณนี้นะครับก็ ท่านผู้ชมครับ แล้วก็มีการเพิ่ม S card มาครับ S card แล้วก็ clan ของ มิสกิใหม่นะครับโอเคเนาะนะครับในร้านค้านี้นะครับท่านผู้ชมครับ นาโอกิมันไปไหนท่านผู้ชม เขายังไม่อัปเดตมาเหรอ หรือว่ายังไงแวะนะครับ หรือว่าต้องรอวันที่อันนี้เหรอท่านผู้ชม งง <laughs> นะครับก็เดี๋ยว มาเขียนที่ใต้คอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะนะครับสำหรับร้านค้าพวกนี้นะครับอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเช่นกันนะครับก็ใครที่เข้าใจไอ้ร้านค้าพวกนี้ก็สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับอ่ะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดต patch นะครับแล้วก็ผมลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือมีการปรับปรุง quest นะครับเป็น quest รายวันนะครับก็ปรับปรุง quest นะครับจาก quest เมื่อก่อนนะครับมี7 quest ใช่ไหมครับตอนนี้ก็ลดเหลือมา6ลดเหลือมาเหลือ6 quest นะครับ อ่ะนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับสำหรับ quest รายวันนะครับก็ลดลงมาเหลือ6 quest นะครับแล้วก็มีการเพิ่มปริมาณนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น quest นะครับสำหรับการเล่นทัวร์นาเมนต์นั่นเองนะครับก็ชนะนะครับจนถึง4รอบนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ดิ ชนะนะครับจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับซองการ์ดนะครับไปทั้งหมด4ซองนะครับก็รวมๆกันแล้วเนี่ยก็น่าจะเยอะอยู่นะครับ2 4 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14ชิ้นนะครับ14แพ็คนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เนาะนะครับประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ สำหรับการอัปเดตอีเวนต์นะครับ ก็น่าจะหมดแค่นี้นะครับ ส่วนการรีวิวการ์ดนะครับ หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นคลิปแยกนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด subscribe นะครับ วันนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ see you again ครับผม